สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอ Sirinyaa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เอก็จะมาทำหน่อไม้ดองค่ะ นี่
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<coughs> ต้องหันมันเจียนหน่อไม้ บัดนี้ก็อันมัวมาว่านนี่ละ <laughs> ตอนนี้ก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มบัดนี้
หน่อไม้ส้มนะคะ หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ดอง
ภาษาไทยเรียกหน่อไม้ดอง
ซับซะก่อน ซับซะก่อนบัดเสียไปแช่น้ำบัดนี้
อันนี้เราจะแช่น้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ
แช่น้ำฝนเด้อค่ะแช่น้ำฝน
น้ำกินได้ปะ
อันละน้ำกินนั่นละ อันน้ำบาดาลมันเฮ็ดให้มันดำ
อืม
เฮ็ดให้มันเหลือง
ห้ามเอาน้ำบาดาล น้ำประปา
อืม
ให้เอาน้ำฝนกับน้ำกิน
น้ำฝนน้ำกรองก็ได้อยู่น้ำกรองก็ได้อยู่ นี่น้ำกรองก็ขาวอยู่นี่ น้ำพญาหลอด
อู้จะเป็นออนครั้งเนาะย่ายเนาะ
คันไหนเขาแช่น้ำมันอ่อนเด้หันบ่แช่บ่อ่อนเด้
บ่
อืมเฮ็ดบ่ทันก็แช่น้ำไว้
หน่อไม้ หน่อไม้คือเมื่อวานนี้หลังจากที่เอามาแล้วนะคะ เราก็เอา
ตัวทำไม่ทัน
เราก็เอามาปอกเปลือกแล้วก็แช่น้ำไว้เมื่อคืนนี้หนึ่งคืนนะคะ
ก็อ่อนค่ะอ่อนเหมือนเดิม
มันก็จะอ่อนแบบนี้ ไม่งั้นมันจะแข็ง
ขั้นตอนเคล็ดลับการเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ถ้าไปหามาจากป่าเฮ็ดบ่ทัน
ถ้าหาจากปลาได้หลายปวดบ่
ก็ เออถ้าหามาจากป่ามาทำได้ข้าน ข้านเฮ็ดก็ต้องเอาเปียกออกแช่น้ำไว้เด้อพี่น้อง
<laughs> ถ้าไม่แช่ก็จะแข็งใช่ไหม
อืมแช่ไว้โลดบ่ต้องสับยามมื้อเช้าค่อยสับก็ได้นี่หน่อไม้ก็สิอ่อนคือเก่า
เอาแห้งๆเนี่ยสิบ่ได้ยินเด้
อืม ได้ยินบ่ยายแต๋ว
<laughs>
มึงเอิ้นชื่อกูล่ะอีนี่
เว้าโลดก็เอิ้นได้โพด
นี่เนาะ แย่งได้ถอด
แพงหอดซื้อ
เอาไปอีปูน่ะ
โอ้ยจำแม่นยาก
ไป
โอ้ทั้งเฮ็ดหน่อไม้ทั้งเอาหลานพี่น้องเอ้ย
เป็น การ
แต่มันตื่นมามันสิยากมันคือบ้านคือเรือนเขา
เป็นการอัดคลิปที่ทุลักทุเล
มันตื่นขึ้นมามันยากก็คือบ้านคือเรือนเขาหลานข่อยนี่
บอกกับบ่เศร้า
ว่านมันก็ให้เลขตรงว่าน
ได้อีหยัง
มันเขียนเลขหาให้ตัวบักใหญ่เฮ็ดมือกึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
หาซื่อๆนั่น
อ่าซื่อๆยันเล่นหาไล่อย่างเดียวอยู่รูดห้าอยู่
ห้าห้า
อืม
หาหนึ่ง
ถ่ายไปย่ายถ่ายไป
อืม
มื้ออื่นไปเอาอีกเถอะเลยมาเฮ็ดไว้หลายๆ
เอาบ่ได้ว่าทำไมมันเบิดแล้วอย่าไปเอาไปเอาของนางอ้อยถึงคืออยู่บ่
อยู่ไส
ไปเอาไปเอาก็ได้ตัว
อยู่ให้หน่อยแต่
เออก็ไปเฮาน่ะไปเอาให้น่ะอ้อย
เพราะว่ามันเอามาเผาไว้มันกินน้ำคือเก่ามันบอกไปเอามาไว้อยู่โตมีเวลาไปเอา
เออ ย่ายย่ายเล่น
ลำบากจังเลย มีเหลนมีหลานคนเดียวนี่
เลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน่อไม้
เครื่องถ่ายคลิป
ให้พี่น้องเห็นน้ำพี่น้องบางบ้านเพิ่นก็บ่มีหน่อไม้เนาะแต่ว่าบางบ้านมันก็บ่คือดอกว่าอยู่ทางเขา
เขาหยัง
เขาพุ่นแล้ว
เขาดงดงเขาไฟแต่แม่อิหยังก่อนนะ
อืม พุ่นแล้วทางภูสิงห์ภูสูงพุ่น
ดงเหล็กไฟ
ภูเหล็กไฟนี่เขานั่นเด้อ
เอฟซีผู้เหล็กไฟ
มีหน่อไม้
เขาขึ้นไปบ้านเขานั่งพวกนักข่าวเก็บเห็ดเห็ดเพาะได้เป็นกำพุ่นฝนตกมันขอรอเฉลี่ยมันว่างอยู่ดินเนาะ
เต้ อ๋อก็ดีแท้วะ
เอาสับหน่อไม้ไปค่ะ
บ้านเขาบ่อึด รับหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม อืมบ่ต้องสับทีดอกสับห่างๆแต่ถ้าบ่แช่ไว้มันสิแข็งเลยเอง
แต่
อืมถ้าแช่น้ำไว้มันสิอ่อนคือเก่าคือหน่อไม้สดๆบ่แล้วเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็แข็ง
คันแข็งมันก็บ่เป็นตาอยากเด้อหลานของยายหนูว่า น้าแช่น้ำไว้เมื่อคืนนี้อ่อนมากเลยอ่ะ ทำง่าย ง่ายง่าย เป็นคลิปที่พูดดังก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวหลานตื่น ใหญ่ไหม หน่อเดียวแกงได้ทั้งหม้อนะคะ
โอ้กินได้ทั้งบ้าน
กินได้ทั้งบ้าน
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฮู้ติ
อืม มื้อนี้แหละเข้าเจ้าสิได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มเบิดบ้าน
มันสิมีอยู่
ดูไปดูมาก็เหมือนเส้นมะละกอนั้นเนี่ย
ขาวเนาะ เฮ็ดแล้วกะว่าแช่น้ำสองมื้อนี่กินได้เลย
ส้มเลยบ่
ถ้าเฮ็ดน้ำส้มเฮ็ดกินได้ไว้จั่งซั้นล่ะ คันเราแช่มื้อเดียวมันสิบ่ส้มง่ายมันนานเป็น แช่มันลงเลย ท่านหาน้ำใหม่ ยังไงก็ของมันอยู่แล้ว แช่ไปจักสองคืนค่ะ แช่แล้ว คั่นกินเลยแกงเลยมันจังสมไว้ ถ้าเราบ่อยากให้เป็นง่ายเราก็แช่คืนเดียว นี่เราต้องการความเร็วเราก็แช่ไว้
อ่ะตำส้มตำตำส้มตำให้ป้ากินหน่อย อ่ะตำส้มตำให้ป้ากินหน่อย
เฮ็ดน้ำใหม่สมเรียบร้อยก็มากินตำหุ่งข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อค่ะโอ้ยแซ่บหลายน้ำใหม่ต้มสดๆเด้อค่ะเด้อ
อันอ่อนๆด่างเขา
อืม แซ่บแห้งแซ่บแห้ง ถ้าฮอดอีปูวะ
ฝี ฝีมือไผ
อีปูน้อย ฝีมือผู้ขายล่ะค่ะเบิ่งดูอ้า
<laughs>
แซ่บหลายค่ะเฮ็ดน้ำใหม่สมไง เฮ้ยตำหุ่งกินข้าวเที่ยงอืมผักเฮ็ดนุ่งอยู่อันยาอยู่ มันอยู่อันเนี้ยที่เลี้ยงมาเสือก็มา
น่ากินไหมจ๊ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำกันตำบักหุ่งสูตรอุยุอันเนี้ย
<laughs>
จักหยังเป็นหยังบางทีแล้วมันค่อยแซ่บ
หลังจากแช่น้ำทิ้งไว้สองคืนนะคะทุกคนสีของหน่อไม้ก็ยังสวยอยู่ สีขาวจั๊วะ วันนี้เราก็จะเอาหน่อไม้กับเกลือสินเธาว์นะคะมาขยำใส่กัน
ขันทั้งสี่แล้วพี่น้องเอ้ยมันอ่อนๆขาวดีดี น้ำใหม่ก็อ่อนดี ใส่ไปเรื่อย ขันไปเรื่อยๆ แต่มันบ่เข่าเกียร์มันสิเน่า กำลังยัด ใส่ขวดด้วยค่ะ หลังจากที่เฮาสับแล้ว แช่น้ำหมักไว้สองคืนแล้ว เฮาก็มายัดใส่ขวดไว้บัดนี้
สะออน
เวลาแกงมันก็สิได้แกงง่ายๆถ้าจะแกงทีละขวดก็จับออกมาโลดพี่น้องขวดหนึง
แล้วไปยังที่ต้องเฮ็ดใส่ขวดน้ำนี่บ่เอาเขายากเลย
เฮ็ดใส่ขวดก็ดีนี่ล่ะเวลากินมันก็ได้กินง่ายเจ้าสิแกงก็แกงทีละขวดเนี่ยเอามาโลดสิให้พี่คนให้พี่ให้น้องก็บ่ได้เสียดายนะ
ไปยัง
เพราะว่ามันขวดนึงมันก็บ่หลายปานใด
<laughs>
ฉันเฮาใส่แนวอื่นให้พี่ให้น้องมันต้องยุ่มหลายกว่านั้นนะ
อ๋อ เป็นวิธี
ขวดนึงมันหน่อยนี่คือการประหยัดการต้อนกันสองขวดก็
อ๋
สังเกตเด้อ
ดีใจเด้อพี่น้อง
อ
สังเกตเด้อมีแต่ผู้ปากแดงๆ
เออไป ไปต้อนพี่ต้อนน้อง
อันนี้เป็นวิธีนะคะ <laughs> เวลาเวลาทำหน่อไม้ดอง ถ้าสมมุติว่าเราเอาใส่ขวด เวลาที่เราแบ่งญาติพี่น้องอ่ะ แบ่งสองขวดสามขวดก็พอ แต่ถ้าเราไม่เอาใส่ขวดเนี่ย ก็จะต้องหมดเยอะกว่านั้นนะคะ เป็นเทคนิคของยายเล <laughs> ย่านเปลือง
นี่คือการประหยัดค่ะ
ย่านเปลือง
อืมคันทาปากบ่แดงก็บ่แซ่บเลาว่า
<laughs>
อ่อนดีพี่น้องอ่อนดีหลายสมแล้วแม่
สีงาม
แซ่ไว้สองคืนสมแล้วพี่น้องมันใส่ไก่แม่ไข่หังเสียบหลายพี่น้อง
เอ้า ขันว่าใครได้บ่
มันสิบ่มันนะ
<laughs>
ไก่แม่ไข่มันสิมัน
นั่น
อ่อนเอเลยอยู่พี่น้อง ขาวกับขาว อย่าไปแช่อย่าไปแช่น้ำบาดาลเด้อพี่น้องมันสิเหลืองเออ
สีงามเนาะ สีงามเนาะ สีงามค่ะ
น้ำกรองก็บ่เป็นหยัง
สีงามเป็นตะกิน
อืม น้ำกรองก็บ่เป็นหยัง
เบิ่งซะมือซะ มือก็สะอาดอยู่ดอก
ว่าอยู่หั่นน่ะลูกคำ
<laughs>
เฮ้ยสิเน่าได้ไว้
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยอย่านะลูกเออเอาของไปเล่นเออ
เออ
หูงานเลยหมอนี่
รู้ว่าวันนี้ยายยายย่าย่าทำภารกิจกันอยู่นะจ๊ะ
เออเลี้ยงกอกอันอันนี้ที่สองมือก็บ่แล้ว
โดดดีตีดักหัวแต่ได้สี่ขวดโอ้ยเงิดหลาย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ยอยู่หันละลูกหลานเอ๊ะนอนแล้วโอ้ยจะเก่งถลานข่อยแม่ พี่น้องเอ้ยหลานข่อยจะมันเก่งหลาย
บอกเลขตัวใดก่อน
ศูนย์แปดสองค่ะโอ้
อีหลีนี่
เออ
โอ้ยคือบอกไม่
โอ้ยอีนี่
แปดศูนย์สอง
ไปเรื่อยแท้ เที่ยแรกคือหา
แปดศูนย์สองเราก็ล่าง ขอล่างได้สี่เกียรตินะเอ้า
มา
ขอล่างได้สี่เกียรติ
เอาลงมาแล้วบัดนี้
ซื้อเลยเด้อ
ได้คือว่าหลานหูจะควมแม่งแท้
มาแล้ว
ลูกหลานแม่ก็จะความแท้
โอ้ยโอ้ยโอ้
มาแล้วมาแล้ว
ย
หลานยายเล่
เอาเอาเอา
บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดซอยนั่นตั่วบัดนี้
เออ
เราจะได้เรื่องนั้นนะ
อยู่หันไหลอย่ามาเด้อ
อือก็สิอุ้มน้องมานำ สิอุ้มน้องมานำ
โอ้ตายลูกข่อยยักย่างกันกับผาเลยเนาะ
บ่เลาสิอุ้มตุ๊กตา
ตกขาออกจากผาบ่ได้เลย
อุ้มอ้ายมานำ
เออมาเบิง อยากดูว่าย่าทำอะไร ย่าทำอะไรคินอยากดู อาคินอยาก
อืม อืม เออเอานั่งเบิ่งนั่งเบิ่งนั่งลง
นี่ใส่ปันนี่เลย ใส่เสื้อหลาย
อืมตายได้สองเลยบัดนี้ ได้ฮอดคนน้อย
ฟังฟัง
โอ้เวลาหันไปทางนี้แหละนะแย่เล่เล่แหล่ว่ะ
โอ้ยแหลกกระซ้ำมันสลา ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแพ็คใส่ขวดใส่หยังล่างเรียบร้อยมิแต่สิเก็บอย่างเดียวกับร้อยแกงมันเนี่ยค่ะแต่ผู้ใดมีไข่ไก่แม่ไข่เด้อ
<laughs>
แกงใส่หั่งแซ่บหลายปลาข้อกับปลาข้อใหญ่ หั่งแซ่บคัก
ปลาข้อหน่อยได้บ่
คันบ่มีอีหลีกับปลาซิวอ้าวเด้อค่ะ ทั้งซิวอ้าว ทั้งปลากระแยงตัวน้อยๆก็ได้ปลาหมอเทศก็ใส่ได้ค่ะบ่มีอีหลี
เอาใส่หยังได้อีกคันว่ามีอีกนั่น
ฮะ
คันว่ามีอีกใส่หยังได้อีก
เอาก็ซุป
เอา
ซุปก็ได้
ซุปหน่อไม้ส้มนี่นะ
โอ้ยแซ่บก็ยังให้พี่น้องเอ้ยใส่งาน้ำเนื้อตำงาใส่น้ำตำปลาทูใส่น้ำเนื้อพี่น้องเอ้ย แซ่บเพียงแต่ห้ามใส่ปลาแดกเด้อค่ะเพราะมันบ่เข้ากัน
อ๋อ
แกงน้ำไม่สมทุกอย่างห้ามใส่ปลาร้า
เป็นหยัง
มันบ่ใช่ของมันใส่ได้แต่รสดีค่ะ
อืมสันดอก
ห้ามไปใส่ปลาแดกนะมันจะเหม็นขี้กระโปง
อ๋อเอาเอาจบคลิปจบคลิปท่านผู้ชมนะ
จบไปแล้ว
<laughs>
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอาซ้ำนี่
ว่างได้บัด
<laughs>
จบแล้วเด้อค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็จบแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ